รายการวันอยู่ใต้โต๊ะวันนี้เราอยู่กันที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ไปพูดคุยกับพลตำรวจตรีอรุณ อมรวิริยกุล รองเลขาธิการคณะกรรมการปปช ให้ความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของสินบน ปัญหาสถิติที่ผ่านมาและแนวโน้มในอนาคตจะเป็นอย่างไร ไปติดตามกันค่ะ
คำคำว่าสินบนนะครับถ้าเราดูจากพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานนะครับก็ให้ความหมายคำว่าสินบนไว้ว่าหมายความว่า เป็นทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดที่ให้กับบุคคลเพื่อจะจูงใจให้ผู้นั้นเนี่ยกระทำการหรือไม่กระทำการอย่างใดในตำแหน่งไม่ว่าการนั้นจะชอบด้วยหน้าที่หรือไม่ชอบด้วยหน้าที่ก็ตามนะครับซึ่งคำว่าสินบนหรือการให้สินบนหรือเรียกรับสินบนเนี่ย จริงๆเนี่ยมีมายาวนานตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันนะครับซึ่งคำว่าสินบนที่เจ้าหน้าที่เรียกรับหรือว่ามีการให้เนี่ย มันมีผลต่อการใช้ดุลพินิจในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าพนักงานของรัฐผู้นั้น ไม่มากก็น้อยนะครับ สินบนเนี่ยนะครับเป็นรูปแบบหนึ่งของการทุจริตนะครับแล้วก็มีหลากหลายหลากหลายลักษณะใช้คำที่แตกต่างกันไปตามลักษณะของการให้หรือการเรียกรับนะครับ ออย่างแรกเลยนะครับคำแรกเลยเรื่องเงินแปะเจี๊ยะหรือเงินกินเปล่านะครับเป็นการเรียกรับเงินที่ให้กันในวงการของการศึกษาเพื่อจะแลกเปลี่ยนกับการที่ให้บุตรหลานของตัวเองเนี่ย ที่สอบไม่ไม่ผ่านได้มีโอกาสได้เข้าไปเรียนในสถานศึกษาที่โรงเรียนดังๆหรือเข้าไปในโครงการพิเศษต่างๆนะครับซึ่งซึ่งมันเป็น ส่วนที่ทางผู้ปกครองเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะยอมที่จะจ่ายเพื่อให้ลูกหลานตนเองได้เข้าไปเรียนอันนี้คืออันที่หนึ่งนะครับอันที่สองคือเป็นเรื่องของเงินใต้โต๊ะเงินใต้โต๊ะเนี่ยเป็นการเรียกรับเงินที่เจ้าเจ้าเจ้าหน้าที่เนี่ยเรียกในในการที่จะเอาเงินที่ไม่ชอบเนี่ยนะ ที่ไม่สามารถจะเรียกกันได้เนี่ยให้กับเจ้าหน้าเจ้าหน้าที่นะครับแล้วก็เป็นเงินในส่วนที่ไม่สามารถจะเอามาใช้ในทางที่ที่ถูกต้องได้นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องเงินใต้โต๊ะ ครับสามก็คือเป็นเรื่องของส่วย คำว่าส่วยเนี่ยเราจะได้ยินกันอยู่เสมอๆนะครับส่วยเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของผู้ประกอบธุรกิจ ที่ผิดกฎหมายเนี่ยมีการให้เงินกับทางเจ้าพนักงานของรัฐนะครับที่มีอำนาจหน้าที่ในการที่จะรักษาความสงบเรียบร้อยหรือดำเนินการกับ ธุรกิจผิดกฎหมายแต่มีการเรียกรับเพื่อจะ ให้เขาสามารถจะประกอบธุรกิจผิดกฎหมายอันนั้นนะต่อไปได้หรือได้รับความคุ้มครองนะครับซึ่ง มีลักษณะ มีการกำหนดที่เป็นระยะเวลาแน่นอนก็คือว่าจะมีการจ่ายให้ในลักษณะเป็นรายสัปดาห์หรือเป็นรายเดือนนะครับส่วยไอ้ไอ้คำนี้ก็คือส่วยนะครับ สามนะครับเป็นเรื่องของเงินเป็นสินน้ำใจ คำว่าสินน้ำใจเนี่ยดูแล้วมันใกล้เคียงกับสินบนมากสินน้ำใจเนี่ยเป็นความหมายที่ที่ทางพจนานุกรมได้บัญญัติไว้ก็คือเรื่องเงินหรือ ทรัพย์สินที่ให้กัน โดยบนพื้นฐานของความมีน้ำใจความประทับใจความพอใจนะครับซึ่งให้กันเนี่ยโดยอาจจะไม่ได้หวังในเรื่องที่จะให้เขา ให้เจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ย กระทำการหรือไม่กระทำการอย่างใดนะครับเช่นนะครับเช่น เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ ออกไปโบกรถอยู่หน้าตลาดหน้าโรงเรียนแล้วเมื่อครบรอบปีใหม่ปีหนึ่ง ก็จะมีคนเนี่ยนำเอาของขวัญหรือเป็นผลไม้หรือเป็นกระเช้าเนี่ยเอาไปให้เพื่อเป็นสินน้ำใจ ซึ่งส่วนเนี้ยไม่มีปัญหาถ้าเกิดว่าเราให้แล้วไม่ได้หวังผลตอบแทนแต่ถ้าเมื่อใดถ้าเราหวังผลตอบแทนนะครับหมายความว่าต้องการหวังให้เขาจูงใจให้กับเจ้าหน้าที่คนนั้นนะ กระทำการหรือไม่กระทำการอย่างใดนะครับเพื่อประโยชน์ส่วนตัว มันก็จะกลายเป็นเงินสินบนทันทีนะครับตัวต่อไปก็จะเป็นเรื่องของค่าดำเนินการค่าดำเนินการเนี่ยจะเป็นเรื่องของทรัพย์สินที่เขาเรียกนะครับที่เจ้าพนักงาน ของรัฐเนี่ยเรียกโดย ต้องการที่จะดำเนินการในส่วนที่ต้องการความรวดเร็วนะครับหรือว่าในเรื่องของ การใช้ดุลพินิจของเจ้าพนักงานนะครับก็จะมีการเรียกเงินค่าดำเนินการ ซึ่ง ต่างหากจากค่าธรรมเนียมหรือค่าที่ที่กฎหมายกำหนดไว้ เขาจะเรียกว่าค่าดำเนินการ ตัวต่อมาก็คือเป็นเรื่องของ อำนวยความสะดวกเป็นค่าอำนวยความสะดวกซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆนะครับค่าใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆเนี่ยที่นอกเหนือนอกเหนือจากค่าธรรมเนียมหรือค่าค่าใช้จ่ายที่ทาง ราชการเนี่ยกำหนดนะครับก็จะเป็นการอำนวยความสะดวกเพื่อความรวดเร็วนะครับ ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นเรื่องของค่าน้ำร้อนน้ำชาค่าน้ำร้อนน้ำชาเนี่ยจะเป็นการเรียกของเจ้าพนักงานของรัฐ ที่เป็นส่วนเกินจากค่าธรรมเนียมเช่นนะครับค่าธรรมเนียมที่มีการจะต้องจ่ายหนึ่งร้อยบาทห้าร้อยบาทนะครับเขาก็จะขอเรียกเป็นหกร้อยบาทเพื่อจะขอส่วนเกินเป็นค่าน้ำร้อนน้ำชาหนึ่งร้อยบาทง่ายๆเขาจะเรียกส่วนเกินอันนี้นะครับ เพื่ออำนวยความสะดวกในในของการ ทำให้เกิดความรวดเร็วแล้วก็ได้รับความสะดวกนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นเรื่องของหัวคิว หัวคิวเนี่ยก็คือเหมือนการหักหัวคิวนะครับเป็นเรื่องของการเรียกจากการดำเนินการ ของผู้มีอำนาจหน้าที่ในการนั้นเช่นนะครับเช่นเรายกตัวอย่างให้เห็นชัดนะครับในเรื่องของการกู้ กู้เงินจากกองทุน เมื่อกู้เงินจากจากกองทุนเนี่ยผู้มีอำนาจอนุมัติก็จะบอกว่าผมจะอนุมัติให้ แต่ขอหักค่าหัวคิว สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นเงินเท่าไหร่เนี่ยหากไม่ยอมให้ก็ไม่อนุมัติ ถ้าเกิดยอมเขาก็จะอนุมัติแล้วก็จะได้เงินค่าหัวคิวนั้นไปนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเงินทอน คำว่าเงินทอนเนี่ยถ้าใช้ในการซื้อขายสินค้าก็จะเป็นเงินทอนที่เขาจ่ายค่าส่วนต่างจากเงินที่เขาให้แล้วก็จ่ายกลับคืนกับคนที่ให้ คนคนที่จ่ายเงิน แต่ว่าถ้าเป็นเงินทอนในเรื่องของสินบนเนี่ยจะเป็นเรื่องของการที่เจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยนะครับจัดสรรนะครับเป็นงบประมาณไม่ว่าจะเป็นงบอุดหนุนงบสนับสนุนอะไรก็ตามให้กับหน่วยงาน แล้วเขาขอเงินทอนนะครับทอนกลับมาเช่นจัดสรรงบอุดหนุนในการปรับปรุงแล้วก็ซ่อมแซมถนนเนี่ยนะครับ ลงไป สองล้านบาท แต่เขาขอเงินคืนกลับมาหนึ่งล้านบาทเพราะฉะนั้นหน่วยงานก็จะได้รับไปแค่หนึ่งล้านบาทเนี่ยครับจะเป็นจะเป็นในส่วนของเงินทอนนะครับ แล้วตัวต่อไปเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ อ่าเป็นค่ารับรองนะครับหรือของขวัญตัวนี้จะเป็นตัวที่ ก้ำกึ่งแล้วก็ใกล้เคียงกับสินน้ำใจนะครับเป็นเรื่องของนิติบุคคลไม่ว่าจะเป็นของส่วนภาครัฐหรือภาคเอกชนก็ตามที่ มีเป็นเป็นการที่จะไปรับรองให้กับเจ้าหน้าที่ นะครับหรือจะเป็นของขวัญให้กับเจ้าหน้าที่ เพื่อให้ความคุ้มครองหรือดูแลอำนวยความสะดวก ซึ่งหากในส่วนนี้ ถ้าเขามีความมุ่งหมายที่ต้องการที่จะจูงใจให้กับเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยกระทำการหรือไม่กระทำการอย่างใดเพื่อประโยชน์ของนิติบุคคลนั้นนะครับอันนี้ก็จะมีมันก็จะเข้าข่ายเป็นเงินสินบนได้นะครับก็ก็จะมีประมาณนี้ครับ การทุจริตเนี่ยเป็นรูปแบบหนึ่งนะครับของความผิดทางอาญานะครับหรือทางอาชญากรรมทางอาญาทั่วไป ซึ่งมีหลายลักษณะ การทุจริตเนี่ยมีหลายลักษณะ เช่นเช่นนะครับหนึ่งในเรื่องของการปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนะครับในเรื่องของการทุจริต จากการจัดซื้อจัดจ้าง การเบียดบังหรือว่ายักยอกทรัพย์สินของทางราชการ การเรียกรับสินบน แล้วก็การเบิกจ่ายอันเป็นเท็จนะครับการออกเอกสารสิทธิ์ที่ไม่ชอบ จะเห็นว่าไอ้เรื่องการเรียกรับหรือการให้สินบนเนี่ย เป็น รูปแบบหนึ่งนะเป็นลักษณะหนึ่งของการทุจริต เหมือนกับมันเป็นสับเซต เป็นสับเซตส่วนหนึ่งของการทุจริตการทุจริตเนี่ยจะเป็นความผิดในลักษณะที่มีหลายลักษณะ แต่การเรียกรับสินบนเป็น ลักษณะหนึ่งเป็นความผิดลักษณะหนึ่งของการทุจริตนะครับจะเป็นอย่างนี้ครับซึ่งการเรียกรับสินบนเนี่ย ก็จะมีผลนะครับต่อทั้งตัวบุคคล ทั้งองค์กรทั้งประชาชนแล้วก็ทั้งประเทศชาตินะครับซึ่ง กับตัวบุคคลเนี่ยก็จะเห็นว่าการเรียกรับสินบนเนี่ยก็ตัวบุคคลก็จะถูกดำเนินคดีนะครับซึ่งเป็นความผิดทางกฎหมายอาญานะครับส่วนถ้าเป็นเรื่องขององค์กร องค์กรใดที่มีเจ้าหน้าที่ของรัฐ ที่เขาไปเรียกรับเงินหรือว่าไปเรียกรับสินบน เขาก็จะทางองค์กรเนี่ยก็จะ ถูกพวกนี้คือเสียชื่อเสียงแล้วก็ขาดความเชื่อมั่นความเชื่อถือในองค์กรความโปร่งใสในองค์กรเนี่ยก็จะลดลงนะครับแล้วก็ในเรื่องของประชาชนเนี่ยก็เชื่อว่าการเรียกรับสินบนเนี่ย มันจะทำให้ หน่วยงานหน่วยงานเนี่ยที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยถูกลดความเชื่อมั่นแล้วก็งบประมาณที่ได้รับเนี่ยก็จะเอาไปใช้ไม่ตรงวัตถุประสงค์นะครับแล้วก็ประชาชนก็ได้รับผลกระทบอันนี้ส่วนประเทศชาติก็จะขาดความเชื่อมั่นกับภาพลักษณ์ของประเทศนะครับอาจจะส่งผลกระทบต่อคะแนน ซี พี ไอ ซึ่งซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยคะแนน ซี พี ไอ ของประเทศไทยเนี่ยก็ลดลงแล้วก็อยู่ในระดับ สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก อย่างเงี้ย มาตลอดนะครับก็ก็มันจะส่งผลกระทบต่อ การลงทุนของนักลงทุนหรือว่านักธุรกิจที่จะเข้ามาลงทุนในประเทศไทยครับ สถิติคดีนะครับคดีสินบนเนี่ยในช่วงห้าปีที่ผ่านมาก็นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับในช่วงห้าปีนี้ จะมีคดีสินบนเนี่ยในไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียกรับการให้สินบนนะครับก็จะมีว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยมีจำนวนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดคดี เป็นเรื่องแล้วกันนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยจำนวนสองร้อยยี่สิบหกเรื่อง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยจำนวนสองร้อยยี่สิบเก้าเรื่อง สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยสองร้อยยี่สิบเจ็ดเรื่อง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยจำนวนหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดเรื่อง ซึ่งรวมแล้วห้าปีเนี่ยจะมี คดีสินบนเนี่ยจำนวน หนึ่งพันสามสิบสี่ เรื่องนะครับถ้าเกิดว่าเฉลี่ยเฉลี่ยห้าปีเนี่ย ก็จะเป็นปีละประมาณสองร้อยเรื่อง นะครับอันนี้คือเป็นเรื่องของการตรวจสอบเรื่องตรวจสอบเบื้องต้นที่ทางสำนักงานปปช.รับเข้ามาดำเนินการนะครับ ซึ่งในปีงบประมาณสองร้อยหกสิบแปดเนี่ย มีเรื่องกล่าวหาเข้ามาอันนี้เป็นเรื่องกล่าวหานะยังไม่ได้รับเพื่อตรวจสอบเบื้องต้นนะครับก็จะมีเข้ามาแล้วหนึ่งร้อยหกสิบเรื่องซึ่งก็จะมีทั้งเรื่องที่เรารับไว้แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องที่ตกไปนะครับซึ่งก็จะเห็นว่าปีปีหนึ่งก็จะมีประมาณสองร้อยเรื่องนะครับก็จะเห็นว่าแนวโน้มแนวโน้มของคดีสินบนเนี่ยก็จะยังคงอยู่แล้วก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะลดลงนะครับซึ่งเราจะเห็นได้จากข่าวนะครับหรือสื่อสารมวลชน ว่าจะมีสำนักงานปปชนะครับร่วมกับสำนักงานปปทแล้วก็ทางบกปปปของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยร่วมกันเข้าไปจับกลุ่มนะครับจับกลุ่มคือจับสดนะครับ เจ้าหน้าที่ของรัฐที่มีการเรียกรับสินบนนะครับอยู่ตั้งแต่ต้นปีเนี่ยก็จะมีข่าวออกมาว่ามีการจับกลุ่มเนี่ย มีอยู่ตลอดทั้งปีพูดง่ายๆซึ่งผมผมเองผมมีความคิดว่า ข่าวเนี่ยออกไปขนาดเนี้ย มันน่าจะลดลงมันน่าจะสะท้อนให้กับเจ้าหน้าที่ของรัฐได้ระมัดระวังหรือไม่ไม่ไม่มีการเรียกรับสินบน แต่ปรากฏว่าในทางกลับกันก็ยังมีอยู่เนืองๆนะครับก็ก็จะเห็นว่าแนวโน้มของการเรียกรับสินบนเนี่ย ยังคงมีอยู่ก็ต้องต้องต้องเรียนว่าอย่างนี้นะครับคือลำพังสำนักงานปปชเองอะ หน่วยเดียวเนี่ยไม่สามารถเข้าไปแก้ไขปัญหาการทุจริตได้ทั้งหมดนะครับก็ต้องขอความร่วมมือนะครับแล้วก็การมีส่วนร่วมจาก ทุกภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนประชาสังคมหรือประชาชนทั่วไปนะครับที่ท่านใดที่พบเห็นนะครับพบเห็นว่าจะจะมีการทุจริตมีการเรียกรับสินบนนะครับหรือส่อว่าจะมีการทุจริตเนี่ยท่านสามารถจะแจ้งเบาะแสนะครับหรือข้อมูลนะครับเข้ามาที่สำนักงานปปชได้นะครับในหลายๆช่องทางนะครับเช่นนะครับหนึ่งก็คือแจ้งสายด่วนเข้ามาที่ปปชเนี่ยหนึ่งสองศูนย์ห้านะครับหรือว่าจะเป็น เว็บไซต์ของสำนักงานปปชนะครับสามารถร้องเรียนเข้ามาได้หรือจะเป็น Facebook ของปปชนะครับหรือว่าจะทำเป็นหนังสือร้องเรียน หรือจะเป็นบัตรสนเท่ห์ก็ได้ถ้าเกิดท่าน กังวลในเรื่องของความปลอดภัยนะครับในการเปิดเผยตัวตนนะครับสำนักงานปปชก็ ขอย้ำว่า ทางเราเนี่ยก็จะ ปกปิดนะครับปกปิดข้อมูลของทุกท่านที่แจ้งเข้ามาเป็นความลับนะครับเพื่อเพื่อให้ทุกท่านเนี่ยสบายใจว่าจะไม่มีการเปิดเผยข้อมูลนี้จะไม่ถูกเปิดเผยออกไปนะครับหรือท่านสามารถจะเข้ามาด้วยตัวเองนะครับเข้ามาร้องเรียนหรือเข้ามาแจ้งเบาะแสได้ซึ่งก็ก็อยู่ที่ทุกท่านนะครับอยากเห็นสังคมนะครับที่ปลอดจากการทุจริตหรือการเรียกรับสินบนเนี่ยก็ต้องขอความร่วมมือจากประชาชนทุกท่านให้ความร่วมมือนี้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ